สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ เล่าเรื่องดีกว่านะครับ อย่าว่าสอนเลยนะครับ ก็พูดจากประสบการณ์ของผมเองนั่นแหละ มันง่ายดีนะครับ มันง่ายดีเพราะว่า ไม่ต้องจำอะไรมากนะครับ ก็เอาจากที่มันเกิด กับตัวเองครับ ผม จะพูดเรื่อง การยิงแบบปั้น X นะครับ ในเรื่องของ การยิงปืนยิงเพื่อการกีฬานะ มันจะมีแบบ สองอย่างก็คือการยิงยืนยิงนะครับ ปั้น X แล้วก็ให้กลุ่มกระสุนมันแคบๆประมาณลูกมะนาวนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการ ยิงแบบรณยศหรือว่า IPSC ยิงนะครับ เอาสองแบบนี้ก่อนนะครับ ปืน ที่ใช้แข่งมันก็ เหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันที่ ออปชันอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพูดใน เรื่องของการยิงแบบปั้น X แล้วกัน เพราะว่าผมก็มีประสบการณ์ มาหลายสนามพอสมควร นะครับ หลายสนามหลายถ้วยมาสมควรนะครับ คือการยิงปั้น X นะครับ จะยิงให้มันเข้ากลุ่มประมาณนี้นะครับ แต่ปืนจริงๆนะปืนมันเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ เวลาเรายิงโจรเราต้องจำกัดไหมว่ากลุ่มกระสุนเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นการยิงปั้น X ก็คือ 1 ก็คือหารายได้เข้าสนามเพื่อพัฒนาสนาม 2 ก็เพื่อทดสอบความแม่นยำของผู้ไปใช้สนามนั่นแหละครับ เอา 2 ข้อนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อจะยิงให้มันได้รูขนาดนี้กระสุนเยอะเลยนะครับ กระสุนเยอะเลยนะเป้าอีก100 บาทนะครับ กระสุน10 นัดนะตีไปนัดละ 18 บาท ถ้านัดละ18 บาทก็10 นัดก็180 บาท บวก ถ้าเป็น9 มม.อาจจะ17 บาท บวกค่าเป้าก็100 บาทก็เป็น270 บาท ถึง280 บาทเป็นกระสุน .45 นะ อย่างผมใช้ .45 ยิงปั้น X เพื่อจะได้รูใหญ่ๆนะครับ เป้าหนึ่งจะมี100 คะแนน ชุดหนึ่งจะมี100 คะแนน เรายิง10 นัด นัดถ้าเข้า X เข้าวงกลมจุด10ก็ได้10 คะแนน ถ้าได้9ก็ได้9 คะแนน8ก็8 คะแนนนะครับบวกบวกเข้าไปนะครับในใบนั้น คะแนนเต็ม100นะครับถ้ายิงเข้า X หมดก็ได้100 คะแนนนี่คือ1ชุดถ้า5ชุด ถ้า5ชุดถ้า5ทั้ง5แผ่นก็เรียกว่าแดงก็เรียกว่า500คะแนนนะครับ แต่ถ้ามันมี2คนที่ยิงได้500คะแนนเท่ากันก็ไปชิงกัน แค่ว่าแดง100แดง100ก็คือได้แดงนะครับก็ใช้ปากกาแดงขีดว่าคะแนน เต็ม100นะครับแล้วก็จะมีอีกนะ เข้า x อีกมันจะมีวง x อีกนะครับ x เยอะกว่าก็ได้ที่1อย่างเงี้ยนะครับ เมื่อยิงในลักษณะกลมๆแบบนี้นะครับ มันก็1แหละอยู่ที่คน2อยู่ที่ปืนนะครับ อยู่ที่ปืนนะครับอยู่ที่ปืนนะมาดูปืนกัน นี่ปืนที่ผมใช้นะครับเดี๋ยวเคลียร์ปืนนะครับ ไม่มีกระสุนนะครับ <coughs> ทีนี้ มันมี คนที่ชอบปืนนะครับเอาปืนแบบ ปืนไม่ใช่ปืนแข่งขันนะไปแข่งกับเขา อย่างเช่นเนี่ยปืนที่เรามีนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นปืนกล็อกปืน CZ นะครับ Compact หรือว่า CZ75B อย่างเงี้ยเอาไปยิงแข่ง มันจะ พูดตรงๆเลยนะครับ มันแพ้แต่ปืนมันแพ้แต่ปืน เพราะว่าปืนที่เขาแข่งยิงปั้น X เนี่ยมันมีการแต่งมานะครับมันมีการแต่งปืนนะครับ ถ้าเขายิงปั้น X เนี่ยไกมันต้องเบาเบานะเบาไม่ใช่เบาธรรมดาเบาหวิวนะครับแตะครับ ที่เขาสอนกัน ที่เขาสอนกัน ให้แตะตรงนี้นะครับ เอานิ้วแตะตรงนี้นะครับทำไมไม่เอาตรงนี้นะครับ เพราะว่าไกมันเบานะครับ ถ้าเอาไปตรงนี้ทางนี้มันก็ทำให้ปืนมันไหวได้นะครับจับอย่างนี้มันก็ไหวอยู่เพราะว่าถ้าเราขาไม่แข็งหรือว่ายัง สุขภาพไม่ค่อยดีมันไหวโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ แต่ยังก็นักกีฬามันก็ต้องฟิตร่างกายอยู่ดีนะครับ เมื่อนิ่งแล้วเอาตรงนี้แตะนะครับ มันมีสอนอยู่บางคนก็เอาไป ใช้ใน กับปืนบ้านๆใช้ปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ในหลักการวิธีการนี้ก็คือ เอาใช้กับปืนแข็งที่เขาแต่งไกมาเบาหวิวนะครับแค่แตะนะครับแค่แตะ แค่แตะ แตะให้โดนไกโป้ง ไอ้ศูนย์เนี่ยจับศูนย์ไม่มีโอกาสที่จะกระดิกไปไหนเลย เพราะว่ามันเบานะครับ อ่ะให้ดูนะครับ แต่ปึ้งถ้ามันแรงนะครับมันแรงก็ มันมีความกระเทือนนิดๆหน่อยๆมันก็ไปแล้วครับแต่ถ้ามันเบาไกเบาหวิวไปแตะเหมือนผมแตะกระดาษมันนี้โป้งเข้านะครับเข้า X นะครับ นี่คือที่ผมบอกว่ามันแพ้แต่ปืนนะครับ แต่ถ้าปืนบ้านๆนะครับ ไปยิงนะครับ อาจจะกดเนี่ยกดมันกดไม่ลงอันนี้ปืนบีบีกันนะครับ บีบีกันนะครับ2ก็คืออยู่ที่คนนะครับคนนี่ ต้องฟิตร่างกายนะให้ร่างกายแข็งแรงนะครับขาแข็งแข็งมือแข็งแข็งให้นิ่งๆนะครับ สภาพจิตใจนะครับสภาพจิตใจก็ต้องนิ่งนะครับ อย่า ถ้าใจร้อนแล้วสติไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้ร่างกายมันรวน นะครับมันรวนมันไหวนะครับมันไหวโดยเราไม่รู้ตัวนะครับมันไม่มีสมาธินั่นแหละที่มันอยู่ที่คนนะครับแต่ถ้าเราซ้อม เราสามารถทำได้แล้วอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ตื่นสนามอย่างเงี้ยนะครับ การยิงปืนปั้นเองมันต้องใช้สมาธินะครับถ้ากดดันมากๆนะครับ มันจะยิงไม่เข้านะครับมันก็เปะเปะเดี๋ยว98 99 98 99ไม่ได้100สักทีหลุดไป1นัดอย่างเงี้ย ดังนั้นผมถือว่ามันอยู่ที่คนนะครับ แต่ถ้าเราฝึกซ้อมมากๆเนี่ย ก็ทำได้นะครับ ตัวผมก็ทำได้นะครับ110 เมตรนะครับยิงได้เท่านี้นะครับ แล้วก็ ไม่ได้ไปแข่งชิงถ้วยที่เขาชะโงกนะครับเพราะว่าผมถือว่า เท่านี้ผมพอใจแล้วนะครับ ถือว่ามันใช้ทุนเยอะใช้เงินเยอะ ก็เลยถอยกลับนะครับ เอาเส้นทางนี้พอแล้วนะครับไปเล่นยิง IPSC นะครับต่อนะครับ IPSC มันได้วิ่งด้วยนะครับก็ได้มีประสบการณ์ที่หลากหลายนะครับ สรุปก็คือ ยิงปั้น X ก็อยู่ที่ปืนแล้วก็อยู่ที่คนนะครับ คนก็คือต้อง ฝึกซ้อมนะครับแล้วก็หาประสบการณ์ ให้มากๆนะครับ แต่ถ้ามีเฉพาะคนฝึกซ้อม แล้วหาประสบการณ์มากๆแต่ปืนไม่เป็นใจใน ก็ไม่ได้อีกนะครับ ก็สองอย่างนะครับยิงได้นะครับ ยิงปั้น X ได้นะครับ แต่กีฬาปั้น X ก็ยังเป็นการแข่งภายในนะครับ มันไม่เหมือน IPSC นะครับ IPSC นี่ ลงกีฬาแห่งชาติ สำหรับท่านที่ สนใจนะครับก็ เรียนรู้ไว้เป็นพื้นฐานนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ถ้าพอจะมีเป็นประโยชน์ อยู่บ้างก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ